ฟังเสียงนะพี่น้อง
โอ้ ปอ เอ้ย ดี ปาดเอาอ่อนๆจ้าพี่น้อง พามาหาหน่อไม้เด้อพี่น้อง
เต็มเลย
หน่อนางดินงามๆมาบ่ตอง
สวัสดีครับ
สาวทิว
นี่จ้ะ
ตาพามาเด้อจ้า
เนาะ
นี่จ้ะ
หน่อดินพี่น้องเอ้ย
นี่พี่น้อง
ปลาสลัด
หน่องามๆเลย
มาไม่งั้น เอาเลยเนาะ
เอาเลยจ้า
โอ้โห
เก๋ได้ค่ะบอตอง เอาอีกบอตอง
เอามีดมา มีดมา
มีดดีกว่ามันจะได้รู้ว่าตัวอ่อนเนาะ ร่วมด้วยช่วยกันหลายคน ดีมันจะได้ตัวอ่อนโอ้ยงามขนาดพี่น้อง อ่อนมันนะ
ไม่น้องมาอย่างเนาะ ไม่ถึงบ้าน
มันนะพี่น้อง
แกงแซ่บเนาะ
ถมไปบอตอก
มอกมอกมกมก
มกบ่จ้าได้สาม หน่อไม้เค็มคลองได้จ้ะพี่น้อง พี่น้องเห็นคลองบ่ข้างล่างผม นี่จ้างามๆได้สามหน่อแล้วเฮา นี่ ไปบ่ต้องไปหาต้นต่อไป จ้ะโอ้ ข้างคลองจ้ะเต็มเลย
หน่อใหญ่เอาบ่
โอ้มันใหญ่พูดไปให้มันใหญ่ซะบ่ตอง
เอาบ่ได้เนาะ
เอาหน่อน้อยๆเอาเฮา สุ่มใหญ่ๆแต่ส่วนใหญ่ที่เราเอาเมื่อนี้มันอยู่ในสุ่มน้อยๆแบบนี้จ้ะ สุ่มน้อยๆมันออกดี
ไม่ผิวเฮ้ยมันทำที่
หลายกันหาหลายคนช่วยกันหา ไปหาสุ่มน้อยๆข้างหน้าพุจ้ะ หน่อมันจะออกดี
นี่กันลูก
เสียบโลกมันง่าย
มาต่อใคร
ใส
มาดูหน่อนี้เร็ว
สวยไหม
โอ้ยงามเลยเนาะหน่อดินด้วยนี่พี่น้อง
ใสโอ้ยพี่น้อง งามมันนะเดี๋ยวสใครขอเบิ่งเนาะ
ถอยไปทิ้วดิเดี๋ยวปัด
ปาดงามมันนะ มันอาจจะมืดด้วยจ้ะมันถืออันกล้องพอดี
ลงข้างล่างเลย
ฮะ ให้มือกล้องลงไปถ่ายข้างล่างบ่
โมนะ
บ่ เอาเห็นได้เอาบ่ตอง มดด้วยค่ะ ให้บ่ตอง ปาดเอาจ้ะ
แค่นี้บนลึกๆกว่านี้ โอ้โหอ่อนๆนี่
อ่อนทั้งอ่อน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  พื้นที่มันคับแคบจ้ะ มือกล้องก็เลยได้อยู่แบบนี้ ส่วนคนหาก็อยู่ท่านี่แหละพี่น้องกองก้นกองดากอยู่นี่แหละ ปื้ยหนอสะออนสะออนสะออน
อันอัน มามาพี่น้องดู
หมูคานนี่เลย
จังหมกจะขาน
มีสองเขาไปเอา
ย่างบดีภาษีตกคลอง สิได
นี่ดิ
โอ้ ผู้ผู้เลยเป็นหน่อแล้วพี่น้องผู้
หน่อดินจะมีพี่น้อง
หน่อดินก็มีบ่
นี่เลย
บ่ต้องไปเอาหน่อนึง
เอาไป
ใส่
มาเบิ่งนี่
ไหนเดี๋ยวให้บ่ต้องเอานั่น
ไปจับเบิ่งนี่
โอ้ยสาวทิวก็ให้มาเบิ่ง
นี่นะ
โอ้ งาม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 เคลียร์สาวทิวเคลียร์เคลียร์เคลียร์
นี่พี่น้อง อ่าขาวจั่วเลย
โอ้ย เอาบ่ต้องเอา หลายคนเนาะ มาหลายคน หลายคนม้วนๆ ซอยกันหา
อืม
นี่หน่อบักใหญ่เลย
อันนี้ดิ นี่บ่เอาบ่
โอ้ยแม่มันใหญ่ซะบ่บ่ต้อง
เอาไปสองมันน้อย
น้อยเนาะ
ไง นี่มาตะปูนี่
ถอยไป
มันมีสองเซฟ แผนกเขี่ยนี่
โอ้โห
นี่พี่น้อง งามขนาด เอ้ย ฟังเสียงปาดกระหูแล้วว่าอ่อนสำใด โอน
ไหนตัวไหนอีก
ตะได้อีกสาวเทียว
ฮันดี
ข้างในนั่นไง
โอ้ฮันดีดิ หน่อจากยาวแล้วขับแล้วบ่ต้อง
มานั่งดิ
นะ หน่อสวยหน่อตา
อืม ฝนตกมันยิ่งขึ้นเลย
ฝนตกยิ่งขึ้นละบัดนี้
ตกไปดิ
มาเลยตะปู
สิได้
มาเพื่อเอา
งามขนาด
นี่ไงทำส่งมาปาด
ว้าย เนื้อสายเที่ยว นั่นพี่น้อง สะอ่อนหน่องามงาม อืม มีคนมาหาเนาะ
ไป
บอกสาธิว ก็จะว่าอยู่แต่ว่าตะกร้าแดงนี่หมาน
ตกรถก็ต้องกลับไปเก็บเอาพี่น้องเอ้ยแต่กล้าแดงมันหมาน
มันหมานเนาะ ไปหายังกระหมานตะกร้าแดง หนา ความอ่อนพี่น้อง
หน่อดินพี่น้องเอ้ยสะออน
หน่องามงาม เนาะ หน่อใหญ่ขนาดเลย ปอดโต
ตัว
โพดโพ โพดโพบงโมหมักแตง
เอามาชอบน้ำนี่
โซ่บงนู้บอตองตัวนี้ ปาด
กินให้หมู่บ้าน
งามขนาด
เต็มเลยพี่น้อง
เต็มตะกร้าแล้วพี่น้อง
ข้างบนเอาไหมผูก
โอ้ยมันสูงโพดบ่บอตองผู้ ผู้ผู้
ตัวต่ำเอาเนาะ
ตัวต่ำอ่ะเนาะ จ้ะ เลาะสุด ต้นไม้สุดนั่นเลย
เอาไปหลายได้หนึ่งคิว เอาไปเยอะไหม
ไปจักนาทีแล้ว
ว้าวสามมอนี่ไม่ แบ่งใครมั่งเลยว้าวไป
หน่องามงาม หน่อนางดินงามงาม จ้า ขาวเยียบเลย
ขาว
ขาวจั่วหน้าเจี๊ยฝั่งผู้ใดบ่มีบ่ตรง มีไหม บ่มีเนาะ
เอาคะแนนเลยนะ เนาะนี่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 อันนี้ก็
โอ้บังแหน่งผู้ เนาะบ่ต้องไปหักเอา งามงามงาม
นี่ก็โต๊ะ ที่ข้าง
แม่นตาเนาะ ทุกคนมาหาก่อนเราจ้ะเราก็ได้เยอะคือเก่า นี่ภาษาทิวทางนี้เมื่อระบะ ไปข้างหน้าจ้ะ ตานำทางไปละ สุ่มหน่อไม้เต็มคลองเลยจ้ะพี่น้อง
นี่ดิเอา เนี่ยนี่หน่อย
นั่นรอดสายตาเขาต้อง
เนี่ยเนี่ยคือ
โอ้พอดีหน่อนึงพอดีบอต้อง
นอนเนอะ
เข้าไปทางไหนละบัดนี้
ฝ่ายนู้นเลย
อันนี้สอง ก็ฝั่งนู้นนี่เข้าฝั่งนู้น
เดี๋ยวสาวไข่เข้าไปก่อนเด้อ ปาด โพดโพ
พอเลย พอหม้อนึ่งเลย
โพหมอเลย โพ ปาดโพดโพหมกโมหมกแตง
ผมไว้พี่น้อง
ถุมไว้
นี่ออกใหม่
ออกใหม่เนาะ
อยากได้หน่อที่เจ้าอยากได้พอดีเลยวะ
โพดทางผู้ก็เห็นอีกแล้วไปพี่น้อง ห้องงามงาม โอ้
นี่นี่
ย โอ้ โห
อันนี้บเอาเนาะ
ว้าวนั่งน้อย
ไว้ให้ใหญ่บ่น้อยเนาะ
หันมาข้างพี่จ้ะ
หันมาข้างพี่
น้องบนทางเด้อ
หันมาข้างพี่สาวทิวบอก
เป็นไรพี่น้อง
ปาดงามคักงามเน่
เป็นดีไซน์มันออก อาจจะให้ลุงตรงตัดแผนกตัด
พี่น้องความงาม
อืม
อุ้ยถมไว้เนาะ เขี่ยถมไว้เขี่ยถมไว้ ผู้ปาดเบิ่งสาวทิวเขี่ยอย่างผู้
สักหน่อนี่พี่น้อง
ไม่อย่างสาวทิว
สองหน่อพี่น้องมา
ไปฝั่งคุณเลย
ไปสะไคไปทำปุ๊
งามขนาดนี้
น้องหน่อนางดินงามๆอ่อนๆขาวจั๊ว
สาวชั่วเลย
เขี่ยให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
เขี่ยกับขาวจั่วเลยเลย
เขี่ยขาวจั๊วเลย
ยิงลึกขนาดนี้นี่
เขี่ยทั้งพี่น้องบ่าวตอง น้อง
อ่อนจั่ว
โอ้ยความอ่อน โอ
พึ่งโผ้
ย โอ้ย ขาวจั๊วเลย
น่าเจี๊ย
ไปจ้ะไปต่อ ไปพี่น้อง หลายคนช่วยกันหา
ไม่มีจ้ะต้นนี้ค่ะ
ไม่มีเหรอ
กล้าเอารถหนูพี่น้อง
มันแหน่ฮักแหน่งด้วย
ข้าก็ไม่แหนงกันนะ
สิได แหน่ยาวบ่
พอดี
เอ้าบ่ต้องฮัก
นี่นะข้างล่าง นี่วะ
เออให้ดิ ตัวน้อยก็มี สุมนี่บ่มีเนาะ ไม่ต้องเขี่ยยากพี่น้อง มันสิโผล่เลยจ้ะเราเอาตัวที่โผล่เลยเราไม่ต้องเขี่ยเลย
ถ้าเขี่ยก็เยอะแยะนี่
ถ้าเขี่ยก็มีเราต้องเออ แต่เราไม่ได้เขี่ย
ใจ นั่นหนอ
ใส่
ลำไม่
นอนกินบ่ได้จ้ะนอนนี่ขม
ฮะ
ไข่นี่กินบ่ได้ขม
ไผ่นี่คมบ่
ขมแห้งจ้ะ
เมื่อละบ่
ยังข้างหน้า
โอเคเลย
ยังดู ตา ตานำทับเหรอคุณ
หน่อไม้เฮ้ยตั้งกี่เดย์ใช่ดิ คุณอ่ะ
นี่ก็กินได้จ้ะแต่มันขม
ใช่ชื่อบ่
มันขมเป็นบ่
งามขนาด
โอ้ยดิ
ไข่เจี๊ยบบ่
ไข่ไข่ดำนี่นี่สาวทิว กินได้หนาที่จริง แต่มันขมเป็นบ่
ไม่เอาเอาแต่ที่หวาน
เพราะเรามีที่จริงเพิ่นกินอยู่ได้ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปเอาตัวที่
ต้มนาน
มันบ่ขมเนาะ ไม่ยังสาวทิว ตาหาให้เลยจ้ะพี่น้อง
เกี่ยวหญ้านี่พี่น้องก็มันอยู่ใน
อยู่ในบ่
เอาได้ที่เก้า
เขาได้คือเก่าเสียมเขาก็มีมีดเขาก็มา
ไม่รู้สึกพี่น้อง
ผ้าเขาก็ยัง
เอาไว้มันใหญ่วะปลาไข่มัน
ใส
มันน้าหน่อย
สิได้เบิ่งหนู
เห็นแต่ปลายมันเลยเนาะ
โอ้ฮันเบาะเห็นแต่ปลายฮันเบาะ
ปลายมันใหญ่เนาะ
เออไม่ให้มันใหญ่ก่อนก็ได้โอ้ยมันยังน้อยอยู่
ผู้ผู้บ่
เออ
โอ้โหบินขึ้นมา
แต่ว่าซ้อไว้หันใหญ่เด้อข้างล่าง
มันคาอันนั้นเหรอบ่ตองมันคาสูงนี่เห็นบ่ ไปหาอันใหม่ดีกว่าจ้ะ
นี่เหรอจ้ะ เพราะเราก็คงมันยอดไป
สภาพ
สภาพ โอ้ย
นี่สภาพคน
แล้วสภาพคนหิวนะไม่ แต่ต้นคนหิวนะไม่บ่
พี่น้อง
พูดดิพูดดิ
สิได
เดี๋ยวในรีบ
เดี๋ยวพูดเด็กพูดเด็กมาพี่มาพี่
เห็นแล้วในรีบนะ
โอ้ย บ่ต้องเห็นแล้วสาธิเออโหนโอ้โหโหโหอยู่ไหนหู
เอาเสียมมา
เอามีดก็ได้จ้า
พี่ก็เห็นแล้ว
สาธิก็เห็นแล้วบ่เดี๋ยวให้บ่ต้องเอาก่อนเด้อ
หน่อดินซ้ำพี่น้องเอ้ย
งามพะนะ
เอาขนาดเลย
เอาส่อมไม่ถ่าเดี๋ยวให้บ่ต้องไปเอา
เออ หน่อทำไมเขาจะคุย
โอ้ พี่น้อง มืดมืดเลยจ้าพี่น้องอะสิบ่เห็น
เห็นนะ
มันอยู่มุมมืดถูเดี๋ยวให้บ่ต้องคานไปหา
รักทุเลจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ รักทุเลจักหน่อย
อ่าเอารุ่นนี้เลยบ่บ่ต้อง เราบ่ต้องเบิ่งหน่อไม้เนาะ
อันนี้มาหาต้นไม้ต้นนั้นเหรอ
เบิ่งบ่ต้องเอา
อันนี้ อันนี้เขาต้นนั้นเหรอ
โอ้ได้แล้วพี่น้อง ดีได้มาแล้วหนึ่งหนอ โอ้เอ้ยงาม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 
รักทุเลจักหน่อยเป็นหยัง
เดี๋ยวไปเบิ่งเสาทิวผู้ งามงามเพิ่นวะ
เห็นไหมพี่น้องมาเบิ่งแม่ตอน
เห็นบ่
หน่อดินจ้ามาเร็วมาเร็ว
ปาดงามอหลี
มาเบิ่งดูนี่ใส่
งามอหลี
นั่นน่ะนั่นน่ะ เห็นไป พี่น้อง
พี่น้องเห็นปะ ข้างล่างก็มี ข้างบนก็มี
โอ้โห
ข้างล่างก็ เอาอ่อนๆเลยป่ะสอง
อ่อน
จ้ะเอาอ่อนๆเลยจ้ะ
กลับมันหาซิเนาะ
ปาดปะ
ตัวนี้แก
ตัวนี้คุณได้
เอาตัวนี้
เอาบ่ตอง มีอีกเหรอบ่ตอง
ลึกเกิน
ปาดเอาอ่อนๆจ้า เราจะไม่ได้สมอีกถ้าเราเอาเสียมมันก็ เอาตัวแก่เนาะ
สุดยอด
ที่บอกเอาลึกเพราะมันแก่ด้วยจ้ะ
แมงเห็นบ่ แมงบ่เอาบ่
โอ้ยไปอยากมันบ่ตก
เอาหน่อเนาะมันนี่
เอาที่หนอเนาะ แดงก็เอาอยู่
เอาไว้เป็นไม้ซะสิ
ไปจะขึ้น พี่น้อง เบิ่งสภาพตะกร้าเฮา ไม่ได้กระสอบมาใส่น้ำบ่อตองเนาะ
แล้วเดี๋ยวจะเบ็ดแล้ว
บอกว่าให้ต้องขอเสื้อ
บ่ได้เลย
ถอดเสื้อบ่ได้เลยสาธิเว้ย
ทิ่มเลยได้อ
มันบ่แม่นเฮ็ดได มันน่ะไหม้ได้นี่ได มีแน่สาวเทียว พี่น้องเหี่ยวมันจ้า
เอาลูกสองเป้ามาทางพี่
เอาห้องแล้วทั้งพวกก็ได้
อันนี้บอก
ทางนี้ยังบ่ทันเอาอยู่ เอาไปไปเผาซุปด้วยพี่น้องตัวนี้
เอาอยู่บน
ที่ไหน
นี่ไง
โอ้สาวทิวเห็นอีกแล้ว พี่น้องงามๆเลยจ้า เห็นบ่
หน่อยนี่
งามขนาดนั้น
งาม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 
มองหาแรงมันพี่น้องเอ้ย เห็ดพ่อเราไงมันสะออนอ่ะนี่
ว้าย
นี่แกงแซ่บน้องแบบนี้
พอดีอ่อนๆเนาะ
อืม เอาแกงมันที่อ่อน
มาว้าวตอนนี้จะแล้ว
อ้าว
สาวฟิวมาแล้วนี่
มีแต่อันว้าวว้าวบาดดิ
มาว้าวว้าวตอนนี้ก่อนมาเร็ว
ตัวสุดท้ายแล้วหรือ
ต้นนี้งามขนาดพี่น้อง
สิได้ ให้เสาไข่เบิ่งเนาะ ความงามค่ะ
เอาว้าวว้าวว้าวก่อนเร็ว
ปาดงามแต่แท้
นี่นะ หน่อดินของแท้นี่พี่น้อง เห็นไหม มันเป็นดินทรายเนาะมันออก
งาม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 
เอาลงจ้อง จัดไป
ไป
มึงนุ่งพี่น้องมึงพูด
เอาไหม
เอาสิ งามขนาดนี้ไม่เอาได้ไง
สวยกว่านี้ไม่มีแล้วครับพี่น้อง ฟังเสียงนะพี่น้อง
โอ้ โอ้ยหนอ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 
สุดยอดสุดยอด โอ้ยไปเจ๊กแค่เดียว
งามแต่แท้พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ สาวทิวมาเขี่ยถ่าแล้ว
ทำไมก็คือทำไมก็ยำแรงเหรอพี่น้อง
โอ้ยมันแคมน้ำเนาะสาวทิว
เป็นดินทรายพี่น้องมันออกจ้า
อืม
ขาวเลยเขียดขาวนี่เนาะ
จั่วเลย
มาว้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นอีกแล้วดิ มาเด้อมาเด้อ
ห่วย
มาสะออนนำกันเด้อ
บ่อยากเมือเนาะ
อาหารจะกลับบ้านนะพี่น้องกลับบ่ได้แล้วเขาที่เห็นอีกแล้ว
สะออนจนบ่อยากเมือ พากันสะออนหน่อไม้ มึงตาก็ว่าอย่างอีกแล้วผมคิดดีหรือบ่ตา
เห็นอีกแล้ว ต่อไปเลย หมดความมันนะน้องหามันนะ
ลงมาพี่น้อง
จักหมูกจักขาน
มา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 เป้าว้าวว้าวมาเร็ว จะไปไหนกินล่ะพี่น้องคือพลึกพล่ำเลย งามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
อาดบึงโหนค่ะ
สะออนเป็นนำกัน
น้อง คุณอา
เมนูอย่างละเนาะพี่น้อง
โหนั่งดิน ของเท่เลย
นั่งคักนั่งขม่ามอยู่นะ
น้องปุ๊กปุ๊ก
นั่งกุกปกอยู่
ประมาณได้บุญจักตรงนั้นปุ๊กปุ๊ก
โอ้ย
เต็มก็สุดเนียนเลยนะตาเนาะ
โอ้ งาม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 
เอาว่าอะไรพี่น้องเอ้ย
หมดหรือยัง
นี่นะสาธิว
ไปหมดเลย
หน่อไม้ธรรมชาติได้จ้าบไดิปลูกเนาะ แต่เพื่อนหันก็มีเจ้าของอยู่จ้า
ตาเลย
ตาแน่จ้ะ ตาเป็นคนพามา ไปจ้ะเดี๋ยวออกไปเบิ่งข้างนอก เอา ล้นตะกร้าเลยจ้า
พอแล้ว พอเก่งแล้ว
ก่อนสีจบคลิปก็ต้องขอบคุณตากับสาวทิวด้วยจ้ะที่พามาหา มาคลิปนี้ก็พอแค่นี้ด้วยจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวไข่แฟมิลี่ด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ